สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านผู้ชมมาแปลงเพาะพันธุ์ยางนาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ แปลงเพาะของเราครับนี่ครับมีอยู่สองแปลงครับก็ประกอบด้วยต้นยางนาแล้วก็ต้น ต้นแดงนะครับแล้วก็ต้น ต้นฉำฉาก็คือต้นก้ามปูนะครับซึ่งเราได้เพาะเบี้ยแล้วก็ลงถุงไว้ประมาณ สองหมื่น ต้น สองหมื่นหนึ่งพัน ต้นครับโดยรวมครับแปลงเพาะของเราก็จะเป็น แบบ ระบบสแลนนะครับมีสแลนหุ้มนะครับสแลนของเราก็ใช้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวเชิญมาดูระบบน้ำคนนี้ครับระบบน้ำนี่ครับการให้น้ำนะครับ การให้น้ำเราก็เปิดปิดด้วย มีวาล์วตัวนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วเราปิดก็จะดับไปหมดนะฮะ ตัวนี้ดีครับหัวสปริงเกอร์เป็นแบบมินิสปริงเกอร์นะครับสามารถ รดได้ทั่วถึงบริเวณทั่วแปลงทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับนี่ครับ เนี่ยครับ ต้นยางนากำลังงอกนะครับนี่ก็รอเวลานะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะงอกหมดนะครับสำหรับ ถุงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นแดงนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นกล้าต้นแดงนะครับที่เพาะพันธุ์ไว้นะครับเนี่ยประมาณประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ สังเกตดูว่าต้นแดงก็จะพยายามที่จะงอกมาเกือบหมดแล้วนะครับอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งนี้จะเป็นต้นจามจุรีนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้จะเป็นต้นจามจุรีนะครับ เนี่ยครับดูนะครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ก็ทั้งหมดทั้งแปลงนี้นะครับรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ต้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ฝั่งนู้นเราก็จะปรับเพื่อที่จะ ขยายแปลงต่อไปนะครับ มีประมาณอีกสองแปลงนะครับ เราก็จะปรับปรุงและก็ขยายต่อนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยนะครับ อีกสองแปลงนะครับเราก็จะปรับปรุงแล้วก็ขยาย ขยายโรงเรือนนะครับ เนี่ยนะครับ
ไปกดนกต่อ
คนงานของเรามีอยู่สองคนนะครับนี่ครับ นี่กำลังให้น้ำนะครับกำลังให้น้ำ แล้วก็จะมีต้น ต้นจานนะครับจานดอกสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นแดงก่อนนะครับแดงนะครับกำลังงอก แล้วก็จะมีต้นจานนะครับนี่ครับต้นจาน ต้นจานก็จะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ เพาะพันธุ์ง่ายนะครับโตขึ้นมาก็จะเป็น ไม้ที่สามารถนำมาใช้งานได้เช่นกันนะครับ แต่ต้นของเขาจะไม่ค่อยตรงนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางนาครับยางนาล้วนนะครับตัวนี้ยางนาล้วน เนี่ยครับดูการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนที่ยังไม่งอกก็คือเมล็ดที่ ได้เรามานำมาเพาะลงในถุงนะครับ ยังไม่ครบกำหนดที่จะงอกนะครับ ก็หลายปัจจัยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าจะงอกครบกันหรือเปล่านะครับ ระบบให้น้ำของเรานะครับเนี่ยครับ พุ่งไกลรัศมีหกเมตรเลยนะครับนี่ รัศมีหกเมตรเลยนะครับ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าของต้นไม้ ทั้งสอง โรงเรือนนี้นะครับ ว่าเขามีพัฒนาการในการเจริญเติบโตมากน้อยประมาณไหนนะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามแล้วก็ รับชมรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาด การรับชมคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ